สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พับธงราชนาวีไทยกันครับ เป็นผืนแบบนี้ครับ
นะครับนะครับ
วิธีพับ พับครึ่ง พับครึ่งไปอีกครับ
ครับ นะครับ
อ่า ก็จะได้เป็นเห็นเป็นรูปช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ